นายห้างใหญ่ค่ายเพลงดังพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งไว้แบบนี้ครับ โอ้โห ฟังแล้วขนลุกมากๆเลยครับผม ไม่คิดว่านายห้างจะพูดถึงอุ๋งอิ๋งแบบนี้ อ่ะก่อนที่เราจะมาพูดถึงข่าวนี้นะครับ ขอฝากเพลงใหม่ก่อนเพลงใหม่ของพระเอกวัดศิวดลนะครับ เอาบอแฟนสิเป็นไห่ที่เพิ่งปล่อยออกมาในช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเมื่อเช้านี้นะครับผมเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ ตอนนี้ยอดวิวทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ติดแฮชแท็กสามในมาแรงในหมวดเพลงนะครับ ในหมวดเพลงในช่อง YouTube ประเทศไทยนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆ อ่าเพลงนี้นะครับ พระเอกวัดศิวดลก็ ถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาดีมากๆ น้ำเสียงก็คือยิ่งน้ำเสียงบวกกับ เอ็ม วี แล้วเนี่ย โอ้โห ฟังแล้วเราอินมากๆเลยนะครับ และนักแสดง เอ็ม วี ก็เก่งกันทุกคนเลยเนาะ ได้นักแสดง เอ็ม วี เป็นหมอลำแถวหน้าของเมืองไทย เหมือนเขาเรียกว่ารวมดาวรุ่งนะครับ รวมดาวรุ่งในยุคนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นน้องเต้าหยองระเบียบวาทศิลป์ น้องนัทสุรศักดิ์ แล้วก็คุณครูชินจังจากทางโตเกียวมิวสิกนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งท่านก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาแสดง เอ็ม วี โอ้โห สุดยอดจริงๆ แต่ละคนนี่ก็คือดีกรีระดับดาราเลยนะ อืม เป็นดาราได้เลยนะ แต่ละคนน่ะ แสดงหนังได้สบายเลย เพราะว่าแสดงแล้วทำให้เราอินไปกับ ไปกับบทบาทที่เขาได้รับใน เอ็ม วี มากๆ แล้วมาบวกกับเสียงของพระเอกวัดศิวดลเนี่ยนะครับ โอ้สุดยอดจริงๆครับผม อ่ะ ใครยังไม่ฟังต้องรีบเข้าไปฟังนะครับ เอาบอแฟนสิเป็นไห่ในช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับผม ตอนนี้ยอดวิวนะครับ ขออัปเดตหน่อยนะ เอาบอแฟนสิเป็นไห่ อ่ะ ตอนนี้ยอดวิวหน้าช่องอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสามพัน กว่านะครับ สามพัน กว่าวิวเนาะ แล้วก็มียอดกดไลค์มากกว่า สามหมื่นเก้าพัน ครั้งนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์มากกว่า หนึ่งหมื่น คอมเมนต์ ช่วยกันดันช่วยกันปั่นต่อนะครับผมให้เพลงนี้ติดหนึ่งในมาแรงภายในวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าทำได้อยู่แล้วพลัง เอฟ ซี ของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับของพระเอกวัดศิวดล เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แฟนคลับของน้องเต้าหยอง แฟนคลับน้องนัทสุรศักดิ์ แฟนคลับคุณครูชินจังเนี่ย โอ้โห มารวมตัวกันขนาดนี้แสดงว่าเพลงนี้จะต้องได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับวงการเพลงอีกหนึ่งเพลงแน่นอนครับอ่ะ แล้วก็ฝากเพลงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ จะปล่อยออกมาในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้นะ ชื่อเพลง ชื่อเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องนะครับอ่ะ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องนะครับ เพลงนี้ต้นฉบับเป็นของบอสโจยมนินทร์แล้วก็คุณเพชรสหรัฐนะครับ ได้ปล่อยออกไปเมื่อเดือนที่แล้วเนาะ แล้วก็ต้นฉบับก็ทำไว้ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี เอ่ยนักร้องเอ่ยอย่างเงี้ยครับทำให้ยอดวิวของต้นฉบับทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ สี่ ล้านกว่าวิวแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงเพลงของอ่าที่น้องอุ๋งอิ๋งได้นำเพลงนี้มาร้องในเวอร์ชั่นเป็นผู้หญิงเวอร์ชันผู้หญิง แล้วก็เป็นเวอร์ชันของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย จะเป็นยังไงหลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้นั่งฟัง teaser แล้วขนลุกมากๆ อุ๋งอิ๋งร้องได้แบบโอ้โหไพเราะเสียงหวานจับใจแล้วก็หวานปนเศร้าอ่ะ หวานปนเศร้าเอาเรามารอดูเพลงเต็มนะครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ ยี่สิบหก เรามีนัดกัน ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ ที่หน้าช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ เพลงใหม่อุ๋งอิ๋งจะปล่อยมาเราก็รอกดไลค์กดแชร์กดติดกดเขาเรียกอะไรรอกดไลค์กดแชร์แล้วก็รอปั่นยอดวิวช่วยอุ๋งอิ๋งด้วยเนาะอ่ะฝากสองเพลงนี้นะครับอ่ะมาถึงข่าวที่ผมเกริ่นไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ บอกว่า นายห้างใหญ่ค่ายเพลงดังพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งไว้แบบนี้นะครับ นั่นก็คือมาจากโพสต์ของอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับนายห้างใหญ่จากค่ายเพลงไหทองคำนะครับ อาจารย์ประจักษ์ชัยได้โพสต์ตอนแรกนะครับ เป็นโพสต์ที่หน้า Facebook ประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับ อาจารย์ประจักษ์ชัยโพสต์บอกว่า แฮชแท็กนักนักร้องบอท่านเจ๋งอย่าเล่งปั้น อ่าทุกทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนี่นะครับ เป็นโพสต์ของอาจารย์ประจักษ์ชัยโพสต์นี้อ่า นักร้องนักร้องยังบอท่านเจ๋งอย่าเล่งปั้น ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงครับผมอ่ะอาจารย์ประจักษ์ชัยโพสต์ไว้แบบนี้ และ พอหลังจากที่อาจารย์ประจักษ์ชัยโพสต์นะครับ อาจารย์ประจักษ์ชัยก็มาคอมเมนต์คอมเมนต์ใต้โพสต์ของตัวเองนะครับคอมเมนต์บอกว่า ฝึกความอดทน ฝึกการรอคอย ให้เวลาสร้างตัวตนก่อน ไม่มีใครโชคดีเหมือนอีหลาอุ๋งอิ๋ง ง่ายๆนะ ไม่มีใครโชคดีเหมือนอีหลาอุ๋งอิ๋งง่ายๆเด้ ที่มีบอสโจช่วยสร้างตัวตนโปรโมท แล้วก็มี เอฟ ซี รักมากมายแบบนี้ ทุกคนต้องขยัน และเก่งเองด้วยครับอ่า เนี่ยนะครับผมอาจารย์ประจักษ์ชัยบอกว่า เหมือนเหมือนอ่ะตั้งแต่โพสต์เลยเนาะอาจารย์ประจักษ์ชัยเหมือนจะประมาณบอกว่าให้ฝึกความอดทนฝึกการรอคอยสำหรับนักร้องใหม่ศิลปินใหม่นะครับให้เวลา สร้างตัวตนก่อนอ่าแล้วก็บอกว่าไม่มีใครที่โชคดีเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งนะที่มีบอสโจคอยช่วยสร้างตัวตนให้คอยโปรโมทให้และก็ยังมี เอฟ ซี ที่รักน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมากมายแบบนี้อ่าแล้วก็ฝากถึงทุกๆคนนะทุกๆคนต้องขยันและเก่งด้วยต้องเก่งเองด้วยนะอืมแต่อุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งได้ อุ๋งอิ๋งมีความโชคดีที่มีบอสโจแล้วก็มี เอฟ ซี คอยช่วยผลักดันสนับสนุนและอุ๋งอิ๋งก็เป็นคนเก่งเป็นคนมีพรสวรรค์เนาะ อ่าน้องเป็นคนมีพรสวรรค์ แล้วก็บวกกับน้องน่ารักทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยถึงได้รักน้องมากมายขนาดนี้นะครับมีแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่ทั่วทุกมุมของประเทศแล้วก็ต่างประเทศก็มีนะครับผมตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาอยู่ในวงการนะครับ น้องก็ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆมากมายให้เราได้เห็นให้เราได้ทึ่งกับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ ตอนแรกนะครับที่น้องได้รับฉายาว่าสาวน้อยมหัศจรรย์ อ่าเราก็ยังแอบเออคิดว่าเอ๊ะ ยังไงทำไมน้องถึงได้ฉายานี้ แต่พอเข้ามาเป็นแฟนคลับของน้อง พอเราได้มาติดตามน้อง ผมไปดูน้องหน้าเวที แล้วก็ได้ติดตามผลงานของน้องอ่ะ น้องมีความมหัศจรรย์จริงๆ แต่ว่าน้องไม่ได้มาแค่โชคช่วยหรือว่าฟลุกอะไรนะครับ น้องมาพร้อมกับความขยัน มาพร้อมกับความสามารถ แล้วน้องก็เป็นคนที่ ขยัน ฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลา อ่าไม่เคยที่จะหยุดพัฒนาตัวเอง ทำให้น้องอุ๋งอิ๋งในวันนี้กับวันที่มาใหม่ๆนะครับ มาใหม่ๆเราทำให้เห็นแล้วว่าน้องมีพรสวรรค์จริงๆ แล้วก็น้องก็เป็นคนมีเอกลักษณ์มีความสามารถจริงๆ แต่มาถึงวันนี้เราเห็นมากกว่านั้นแล้วครับว่าไม่ใช่แค่โชคช่วยหรือไม่ใช่แค่พรสวรรค์น้องมีพรแสวงด้วย น้องเป็นคนที่ขยันคนแบบว่าสู้งานมาก แทบไม่เคยเห็นอุ๋งอิ๋งได้พักเลย น้องเดินสายทำงานตลอดบางวันสองงานสามงานแต่น้องสู้มากๆเนี่ยขอชื่นชมตรงนี้น้องสู้มากๆ อยากให้ คนรุ่นใหม่หรือว่าศิลปินนักร้อง ที่เพิ่งเข้าวงการอยากให้ดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นตัวอย่างเลยในการที่น้องพัฒนาตัวเอง ลบคำสบประมาทได้ แล้วก็ กลายมาเป็นศิลปิน ที่มีคุณภาพมากๆอีกหนึ่งคนในวงการเพลงวงการหมอลำเลยครับผมอ่ะอย่างเช่นที่อาจารย์ประจักษ์ชัยบอกโพสต์นี่ก็คืออืมเราก็เห็นด้วยนะที่บอกว่านักร้องยังบ่ทันเจ๋งเนี่ยอย่าเร่งปั้นอ่ะทุก ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะแล้วก็อาจารย์ประจักษ์ชัยก็ยังมาคอมเมนต์ตัวเองต่อนะครับบอกว่าฝึกความอดทนฝึกการรอคอย ให้เวลาสร้างตัวตนก่อนไม่มีใครโชคดีเหมือนอีหลาอุ๋งอิ๋งง่ายๆเด้ที่มีบอสโจคอยช่วยสร้างตัวตนโปรโมทแล้วก็มี เอฟ ซี รักมากมายแบบนี้ ทุกคนต้องขยันและเก่งเองด้วยนะครับผมอ่านี่ก็คือเป็นโพสต์ของอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับ อ่าวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็ได้นำข่าวสารดีๆมาเล่าให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังกันนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโจ้ดีไซน์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ